สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะพลอยจะมารีวิว Toyota Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G สีขาวปี สองพันสิบหก ค่ะ สีขาวคันนี้สวยมากนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวพลอยให้ชมรอบคันค่ะ หน้านะคะก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เลขทะเบียน เจ็ดหนึ่งหก นะคะ สวยด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะสำหรับ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ มีของแถมให้เพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม สีด้านนะคะ ชุดพรมกระดุมนะคะ ทุกอย่างเลยคือค่าจัดค่าโอนลูกค้าก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยพาให้ พาชมภายในนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีสำรองด้วยนะคะ สวยมากค่ะภายใน นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบรดนะคะ ด้านหลังด้วยนะคะ เป็นมีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ มีพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามนะคะ inbox inbox สอบถามพลอยได้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ สวยมากเลยนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถ โทรหาพลอยได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ ใต้ล่าง YouTube นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สิบหก นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แล้วก็ได้โปร ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พลอยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพลอยจะพาชมรถรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ